ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับ นี่คือ พระสมเด็จขี่หนุมาน มงคล 108 พระกาฬ หลวงปู่คีบธีรปัญโญ วัดป่าสุทธาวาสจังหวัดนครพนมครับ จัดสร้างน้อยแค่ 59 ลัง หรือเท่ากับ 5,900 องค์เท่านั้นนะครับการันตี ฝังตะกรุดทองคำแท้ในลัง 10 องค์นะครับการันตีฝังตะกรุดเงินในลัง 20 องค์นะครับการันตีตะกรุด 3K ในลัง 30 องค์นะครับแล้วก็การันตีเนื้อผงน้ำมันพิเศษนะฮะสวยๆเลยนั้นในลัง 10 องค์นะครับและที่สำคัญนะหลายท่านน่าจะรอคอยเนื้อนี้นี่คือเนื้อดินเผา ท่าสะแบงของพระอาจารย์ต้อมนะการันตีในลัง 40 องค์ครับนะผมการันตีว่าแกะออกมาองค์ไหนนั้น พระสวยทุกองค์นะตอนนี้ยอดสั่งจองน่าจะเหลือไม่เยอะนะคร่าวๆน่าจะไม่เกิน 30-40 รุ่นโดยประมาณนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดู รายการ อันนี้รายการที่ 9 นะครับ น่าจะเป็นรายการ แถมมานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คดูก่อนนะครับ อู้เป็นหลิเป็นหล่อฮะ เป็นโลหะครับผม ตอกกรรมการเลข47ครับตอกนำเลิกฮะดู อู้อย่างสวยครับ เป็นเหรียญหล่อครับเดี๋ยวผมเช็คใบรายการให้เนาะ สวยมากนะดู เหรียญหล่อนะสวยมากเลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ ต่อไป รายการที่10อันนี้ก็น่าจะเป็นหล่อนะฮะหนักๆอึ้งเลย รายการที่10เดี๋ยวเช็ครายการอุ้ย เป็นเนื้อกระไหลทองไหมฮะ อู้สวยมาก อุ้ยอันนี้สวยเลย มีรอยจานด้วยฮะดู เนี่ย โหรอยจานด้วยดูอู้สวยมาก แล้วเลข8ตัวเดียวใช่ไหมฮะ เลข8ตัวเดียวนะ ไม่ใช่อ๋อเป็นตัวนั่น เป็นตัวยันเลข114ถูกไหมฮะนี่ เลข114นะโอเคนี่โอ้โหลูกค้าดู นะเป็นเนื้อกระไหลทองโบราณหรือเปล่านะ โอ้สวยมาก ระยิบระยับเลยโอ้โหดูฮะ ผมไม่มีใครเอานี่ไปเรียกขึ้นคอเลยเนี่ยสวยมากเลย ยังกระทองคำเลยฮะดู โอ้โห โอ้ใครไม่เอานี่เสร็จผมเลยนะบอกไว้ก่อนนะรายการนี้นะเดี๋ยวไปเช็คใบรายการให้สักครู่นะฮะ ว่าเป็นรายการที่เท่าไหร่แต่ว่าสวยมากเลย นะเป็นกระไหลทองครับสวยมากนะรายการนี้ นะครับรายการถัดไปอันนี้เป็นรายการแจกทานครับ เป็นเนื้อผงปัดทองครับรายการแจกทานนี้อันนี้ก็สวยนะ นี่เห็นนะ ระยิบระยับเลยครับ รายการแจกทานครับผม พิมพ์ทรงหนุมานนี่คนนิยมนะคนนิยมมากเลยนะ หนุมานขี่ครุฑอย่างนี้ขี่เม่นอย่างนี้ นี่ เขาตอกเลขไว้ด้านข้างอย่างนี้นะนี่ องค์นี้เลข329นะ นี่แล้วสวยมากเลย โอ้โห ใครอยากได้วันนี้เดี๋ยวรอเลยครับ ราคาแบ่งปันแน่นอนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวอีก2องค์นี้เดี๋ยวมาแกะให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายการลุ้นของเราก่อนอันนี้เป็นกำไรหลวงปู่ศิลานะ <laughs> มี2อันนะผมว่าจะเก็บไว้ใส่นะแต่ยังไม่ได้ดูเลยไปบูชามาจากวัดรอบที่แล้วนะจากวัด ธรรมอุทยาน นี่สวยนะ เขาเรียกกำไรอะไร ของแท้จากวัดนะ ไปบูชามาจากวัดมี2เส้น กะว่าจะให้ผมเส้นหนึ่งให้ภรรยาผมเส้นหนึ่งนะฮะ แต่ว่า ก็ยังไม่ได้ออกจากถุงนะมีใครสนใจก็แจ้งมาแล้วกันนะ ถ้าไม่เอาก็เดี๋ยวผมเก็บไว้ใช้ แต่ยังไม่ได้ใช้นะยังเก็บไว้อยู่นะ แป๊บนึงมีคนโทรเข้าสักครู่นะยังรับสายไม่ได้อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในลังนะครับรายการลุ้นในลังของเราดีกว่านะครับ นะฮะ 100ลุ้นอยู่ตรงหน้าท่านนี้ผมคิดว่านี่เขามีรายการ แถมยกลังมาด้วยลืมเห็นนะลูกค้านี่ มีแถมยกลังมาด้วยครับนี่รายการยกลังเนาะ เกือบแล้วเกือบไม่เห็น <laughs> ยกลังเนี่ยน่าจะเป็นโลหะนะฮะเป็นโลหะ เป็นเหรียญหล่อเนื้อเงินกับเนื้อนวะที่ผมดูในรายการนะ อันนี้เป็นนวะแน่เลย นะเป็นเหรียญหล่อเนื้อนวะ เลข14ตอกนำเลิก อีกองค์หนึ่งน่าจะเป็นเนื้อเงินนะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับ ต่อไปน่าจะเป็นเนื้อเงิน องค์นี้ เนื้อเงินคงจะสวยน่าดูเลยนะครับ นี่นะครับเหรียญหล่อเนื้อเงินครับผม นี่นะ โอ้ปัจจุบันนี้โลหะขึ้นทุกอย่างนะฮะเงินแพงมากนะนี่มีอุดมวลสารด้วยนะ โอ้โห เลข 14ครับ สวยมากเลยเอาไปเลี่ยมพร้อมกันนวะแล้วก็กระไหลทองแล้วก็เงินนะ3องค์นะขึ้นคู่กันเลยนะโอ้ไม่มีใครเอาเสร็จผมเลยเงินทองนวะโอ้โหสุดจริงฮะ3องค์เลยนะอ่ะโอเคครับทีนี้เรามาดูรายการลุ้นของเรานะครับในลังนะนี่นะหน้ากล่องหน้าลังก็จะเป็นอย่างนี้สวยๆนะครับพระรุ่นนี้นะผมบอกว่าใครพลาดเนี่ยนะมีร้องนะจะเสียใจมากเลยพระสวยมากนะครับ พระสวยมากครับผลงานการจัดสร้างโดยคุณก๊อฟลพบุรีนะครับเฮียกู้ลายไทยเป็นคนดำเนินการจัดสร้างนะฮะ ของดีครับการันตีตะกรุดทองคำในลัง10องค์นะ ทองคำแพงนะครับปัจจุบันนะบาทละ 42,000 นะฮะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการคระเนื้อให้ชมนะครับนี่นะครับนะ ขออนุญาตคระให้ชมนะครับ นี่เลยนะครับ100ลุ้นอยู่ตรงหน้าทุกท่านนี้ครับทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้ลุ้นตะกรุดทองคำ10องค์นะตะกรุดเงิน20องค์ตะกรุด 3K 30องค์ครับนะมีลุ้นนะ เนื้อผงน้ำมันสีสวยนะครับแล้วก็เนื้อดินเผาวัดท่าสะแบงของท่านพระอาจารย์ต้อมนะครับอ่ะ ผมคระเท่านี้พอเนาะเดี๋ยวพระจะล่วงลงโต๊ะเนื่องจากเป็นพระผมพยายามที่จะถนอมพระของท่านให้มากที่สุดนะครับนะพระเท่านี้พอนะเพราะว่าเขาไม่ได้ชี้เป้ามาอยู่แล้วเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต แกะให้ท่านชมสัก3ลุ้นแล้วกัน นะเป็นตัวอย่างให้ท่านชมพระด้านในนะผมบอกว่า แกะองค์ไหนก็สวยมันจะเป็นจริงอย่างที่ผมว่าหรือเปล่ามาชมครับ แกะองค์ไหนก็สวยครับอ่ะมาดูองค์แรกครับเปิดขึ้นมาโอ้โห ผมบอกท่านแล้วครับเป็นไงฮะรายการที่ 2.21 ครับเป็นไงฮะ แกะอย่างไรก็สวยครับเนื้อสายรุ้งครับทุกท่านดูฮะ เนี่ย ท่านยังอยากจะให้ผมแกะต่อไปอยู่หรือไม่นะครับเมื่อผมแกะแล้วเจอเนื้อสวยๆราคาจะไม่ใช่250 บาทครับผมนะท่านดูก่อนครับ ดูครับ ปัดเงินทั้งองค์เนื้อสายรุ้งแบบนี้ครับโอ้โห มันไม่ใช่350แล้ว เลข7ด้วยฮะเนี่ย โอ้โหเลขตัวเดียวเลยสวยมากครับอ่ะขออนุญาตเก็บไว้ก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยวแกะให้ชมอีกสัก2องค์ครับผมการันตีว่าแกะองค์ไหนก็สวยครับทุกท่านฟังให้ดีครับ ไม่มีผิดคำพูดนะอ่ะ หยิบขึ้นมาครับหน้ากล้องเลยนะครับ แกะองค์ไหนก็สวยครับนะ ดูครับแต่โอ้ย มาแล้วครับเนื้อดินเผาท่าสะแบงครับโอ้นี่ อุดมวลสารของท่านพระอาจารย์ต้อมนะดูนะคุณก๊อฟลบอุ้ยเราหลังแบบด้วยคุณก๊อฟลพบุรีไปบูชามานะครับมวลสารจากวัดท่าสะแบงนะครับ นะมวลสารเก่าแก่อายุเป็นร้อยปีจากท่านพระอาจารย์ต้อมครับสายหลวงปู่ขันจังหวัดร้อยเอ็ดครับนะ นี่นะ โอ้โหเราเลขอะไรเนี่ย อูเลข5ตัวเดียวด้วยฮะ ดูฮะเนี่ยเห็นนะ เลข5ตัวเดียวครับอันนี้แพงเลยบอกได้คำเดียวแพงเลยครับเนื้อดินเผาท่าสะแบงครับเห็นประมูลกันจบนี่เป็นพันนะอ่ะขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวมาแจ้งราคาครับเนื้อดินเผาท่าสะแบงครับ อันนี้แพงเลยครับเห็นในกลุ่มเล่นหากันโอ้โห ประมูลจบนี่เป็นพันเลยฮะรายการนี้นะครับ อ่ะทีนี้มาดูอีกสักองค์นะครับผมบอกท่านแล้วว่าท่านยังอยากให้ผมแกะอีกหรือไม่นะครับผมบอกว่าแกะองค์ไหนก็สวย เปิดองค์ไหนก็สวยครับมาดูองค์ที่3ครับโอ้โห เนื้อทูโทนแล้วฝังตะกรุดเงินท่านดูฮะโอ้โหตะกรุดเงินครับกี่ดอกเนี่ย หลายดอกเลยนะฮะเนี่ยเป็นเนื้อทูโทนครับน้ำตาลแดงฮะ นี่ น้ำตาลแดงครับตะกรุดเงิน1ดอก2ดอก3ดอก4ดอก5ดอก ตะกรุดเงิน5ดอกครับ เลข28มีแต่เลขน้อยๆลูกค้าดูเพราะว่าพระสร้างน้อยแค่ 5,900 องค์ครับนี่ ดูเลข28มองเห็นไหมเอ่ยนะภาพคมชัดหรือไม่นะครับนี่ นะเห็นไหมสวยไหม ไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวงครับท่านเปิดอย่างไรก็เจอแต่เนื้อที่สวยนะผมการันตีไว้เลย นะเห็นนะ สวยมากนะ นี่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับไปแปะหมายเลขลุ้น number นะครับ1ถึง100สักครู่เดียวครับผมได้ทำการแปะหมายเลขลุ้น number 1ถึง100เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านไหนที่เลือกเบอร์ไว้แล้ว นะครับผมก็จะหยิบส่งให้นะครับวันนี้อาจจะไม่ได้พูดเยอะนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์เนาะ นะครับวันเสาร์ นะไปรษณีย์เขาเปิดแค่ครึ่งวันครับขณะนี้เวลา 10 โมงแล้วนะครับนะวันนี้วันที่8มิถุนายนครับ ผมจะพยายามแพ็คส่งให้ทันนะ2ชั่วโมงจะทันหรือไม่นะเพราะว่าไปรษณีย์เขาปิดเที่ยงนะขณะนี้ 10 โมงแล้วนะครับอ่ะมาดูกันนะรายการที่ ผมแกะได้นะฮะมาดูกันนะครับ ใครจะเอาองค์ไหนอย่างไรก็เดี๋ยวแจ้งเข้ามานะครับ เดี๋ยวแบ่งปันให้นะครับ นี่รายการที่แกะโชว์นะครับ อันนี้นะครับอ่ะมาดูทีละรายการนะครับ อันนี้คือผมคิดว่าน่าจะเป็นเนื้อกระไหลทองครับ ท่านไหนจะรับเอาไป500นะครับ เดี๋ยวดูใบรายการให้ เป็นกระไหลทองแน่นอนที่สวยเนี่ย เลข1114ครับ หลังรอยจานด้วยนะใครจะรับเอาไป500องค์นี้ ท่านไหนจะรับปิดมาครับเอาไป500นี่สวยๆสวยมากนะครับ เนื้อกระไหลทองมีรอยจานด้วยนะเอาไป500เลข114นะครับสวยๆนะครับนี่ นี่นะ ไม่ใช่ทองคำหรอก <laughs> นะถ้าเป็นทองคำไม่สวยเลยนะ ผมว่าเป็นกระไหลทองนะใครจะเอาไป500ครับองค์นี้500ครับ500นะครับอ่ะ แจ้งมานะฮะท่านไหนจะรับก็แจ้งมานะครับ เอาไป500สำหรับรายการนี้ นะครับ ขออนุญาตเก็บสักครู่นะครับ ลำดับต่อไปครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินครับผม เป็นเหรียญหล่อเนื้อเงินนะฮะ เหรียญหล่อเนื้อเงินครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดให้ชม สักครู่ฮะเดี๋ยวหานาฬิกา เป็นเนื้อเงินนะครับเดี๋ยวตัดให้ชม นี่เป็นเนื้อเงินนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับ เลข14ครับตอกนำเลิกเนื้อเงิน หลังยันสมปรารถนาครับนี่ อุดมวลสาร อุดมวลสาร บนล่าง เป็นเนื้อเงินนะครับนะ เปิดเอาไว้ 1,500 บาทท่านไหนรับปิดมาเนื้อเงินครับเอาไป 1,500 ครับนี่ 1,500 อ่ะปิดมาครับเนื้อเงินครับผม มาในกล่องกำมะหยี่สีแดงครับ เนื้อเงินนะเอาไป 1,500 นะปัจจุบันราคาแพงนะครับ เนื้อเงินหายากนะครับ ถัดไปนะ เป็นนวะนะครับ นี่คือนวะนะ ตอกนำเลิกนี่น่าจะเป็นชนวนนะ หรือเปล่าเดี๋ยวเช็คใบรายการให้นะครับ เนี่ยนะครับอุดมวลสาร เลข47ตอกนำเลิกมีรอยจานด้วยครับนี่ น่าจะเป็นชนวนมวลสารนะครับ เอาไป500นะ ชนวนมวลสารแน่ๆเลยนะครับ เอาไป500ครับ เหรียญหล่อเหรียญนี้ เลข47ครับตอกกรรมการผมว่าเป็นชนวนมวลสารนะตอกนำเลิกด้วย นะครับเป็นชนวนมวลสารแน่เลยนะองค์นี้ท่านไหนรับก็ แจ้งมาครับเอาไป500ครับรายการนี้ แล้วก็รายการถัดไปองค์นี้เป็นนวะครับผมนวะโลหะ เหรียญหล่อแถบยกลังจะมีนวะโลหะกับเนื้อเงินครับ นี่คือนวะโลหะครับอุดมวลสารเห็นไหม นวะโลหะครับ ตอกนำฤกษ์ เลข14มาในชุดเดียวกัน สวยมากนะครับนี่เดี๋ยวซูมให้ดูนะ โอ้ยังสวยครับ นวโลหะครับ ผมขอ700บาทนวโลหะปิดมา ขอ700บาทท่านไหนรับปิดมาครับนวโลหะครับรายการนี้ เอาไป700ครับ ขออนุญาตผ่านไป นะครับทีนี้นะ มาดูรายการอันนี้เป็นแจกทานนะครับเนี่ยที่เห็นเป็นกล่องๆนี่คือแจกทานนะ แจกทานนะ เป็นเนื้อผงปัดทองแจกทานครับ องค์นี้เลข329นะ นะครับ329ชัวร์ๆเลย ปัดทองนะครับ ปัดทองนะแจกทานเอาไปองค์ละ200ครับ ปัดทองแจกทานเอาไปองค์ละ200เอาปิดไปลูกค้า องค์ละ200เลยนะครับแจกทานมี3องค์ให้องค์ละ200นะจะเลขสวยไม่สวยก็เอาไป200นี่แหละนะครับ ปิดมา แจกทานครับแจกทาน นี่นะครับ แจกทานครับเอาไปองค์ละ200เลขอะไร446ครับองค์ละ200เอาปิดมา ปิดมาครับองค์ละ200ครับแจกทาน ส่งให้ฟรีนะส่งให้ฟรีเลยนะฮะ รวมส่งไปเลย แจกทานครับแจกทาน นี่ก็แจกทานครับ เนื้อปัดทองสวยๆ เลข358ปัดทองสวยๆครับ358ปัดทองสวยมงคล108ประการ เอาไป200ครับ ท่านได้รับแจ้งมา200ครับผม องค์นี้ครับ เนื้อดินเผาวัดท่าสะแบงครับ อุดมวลสารพระอาจารย์ต้อมครับ หลังแบบนี่เขาเรียกหลังแบบ เลข5ตัวเดียวครับองค์นี้เอาไป500แล้วกันเลข5ตัวเดียวไป500นะครับ นี่ สวยๆเลข5ตัวเดียวด้วยเอาไป500เลยเนื้อดินเผาวัดท่าสะแบงครับ หลังแบบด้วยสวยมากเอาไป500บาทรายการนี้500อ่ะปิดมาครับ500ครับ500รายการนี้ผมจะขออนุญาตไปไวนิดนึงนะครับถ้าไหนดูไม่ทันก็เดี๋ยว ทักมาให้ถ่ายรูปให้ดูได้นะครับ รายการถัดไปครับองค์นี้เลยเนื้อสายรุ้งปัดเงินครับ สายรุ้งปัดเงินสวยๆองค์นี้ สายรุ้งปัดเงินดู ฝังตะกรุดเงินทองนาคด้วยนี่ทองเงินนาคนะครับ สวยมากองค์นี้ นี่ ดูครับเนื้อสายรุ้งครับ องค์นี้เอาราคาแบ่งปันไปนะ เปิดไว้500 บาทครับ องค์นี้เอารับไปองค์ละ500 บาทครับ เลข7ตัวเดียวครับ เนื้อสายรุ้งครับโบรับไป500 บาทครับ องค์นี้ ท่านไหนรับปิดมาครับ500ครับองค์นี้ นะครับ องค์สุดท้ายนะครับ เป็นเนื้อทูโทนสองสีฝังตะกรุดเงิน5ดอกครับ องค์นี้ ตะกรุดเงิน5ดอกทูโทนสองสีครับ นี่ เลขอะไรเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เลข28เดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตดูนอกกล้องเลข28ครับนี่ เลข28นะครับสวยๆนะ ตะกรุดเงิน5ดอกนะครับ เลข28นะครับตะกรุดเงิน5ดอกนะ กรุดเงิน5ดอกนะครับ องค์นี้ขอ400แล้วกัน เอาไป400ครับ แบ่งท่านไปครับ ถ้า รายการลุ้นละ250 บาทครับ ถ้าแก่แล้วราคาก็จะเปลี่ยนอย่างนี้นะครับ ท่านไหนจะเอารายการลุ้นก็เอาไปลุ้นเอาครับ250 บาทครับส่งฟรีนะครับ3ลุ้น700 บาท5ลุ้น 1,000 บาทส่งฟรีครับพร้อมส่งให้วันนี้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ